พี่ชิโหดจังเลยว่าวันเนี้ย
เอามาต่อต่อ
บอกว่า
อ๋อไม่เคยจับคีดจะเล่นคีดไม่เป็นคนเล่นคีดไม่เป็นก็อย่างนี้แหละ
วันเนี้ย เอ้ยงั้นผมต้องเล่นใบสั้น
เน็ต
จะได้ไม่เป็น
ยิงอย่างเดียวคนเล่นคิดไม่เป็นอ่ะยิงอย่างเดียว
แม่งเล่นใบสั้นดีกว่า
เห็นว่าซัดอย่างเดียวเลย
<coughs> เออวันแล้วก็จัดคิดไอ้นี่ดีกว่าเนี่ย
งงไอตอนที่มันวางแล้ว ยิงตายสามตัวยิงได้ไง
ไม่ได้พี่เขา ตอนผม
ต้องที่หนึ่งไม่ได้อะตอนนี้เอาดิ พี่มั่นใจขนาดไหนว่าพี่จะได้ที่หนึ่ง
ให้ บุกมันอีกเกมหนึ่งแล้วก็ไปหาเกมเต็มนะ
พี่ปาร์ค
วันนี้มันหล่อจริงๆเลยไอชาโน่
เอ้ยเมเปิล
เป็นไง
พี่พีท
หืม
มั่นใจขนาดไหนว่าจะได้ที่หนึ่ง
เอ๊ะ
<laughs> วิ่งบวกอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้สนใจอันนี้เลยว่าจะตายเท่าไหร่ครับคิวอย่างเดียวเลย
โอ้ที่นั้นอะไรกันมา
เมื่อกี้อยู่อันดับสองก็ดีใจแล้ว
โอ้ยอยู่ที่สุดท้ายอะดีใจที่สุดละ
ไม่หวังแล้วที่หนึ่ง
เมื่ อกี้อยู่ที่อะไรไม่รู้นะ
ขอให้ติดสามอันดับสุดท้ายก็พอใจแล้ว
แค่นี้อยู่ในแมตช์ก็พอแล้ว
โอ้โหแค่ได้อยู่ในแมปก็พอใจแล้ว
ขออยู่ในเกมก็พอใจจบ
ขอแค่ไม่หลุดอ่ะ
มาให้อยู่ในเกมเราก็ชนะแล้วใช่ไหม
เออแค่ในเกมดิอยู่ในแคนก็พอใจแล้ว
เอ
บางครั้งก็ลั่นบางครั้งก็กาก แล้วก็กากที่สุด
ไม่แค่เราจะเวล8แล้วนะ
ว่าตอนนี้กู ไม่รอดแล้วตอนนี้
เป็นไง
บางครั้งก็กากบางครั้งก็กากกาก
นั่นแหละผมเนี่ย
พี่ก็เหมือนกันเนี่ย
นั่นแหละเนี่ย
สามเกมมาแล้วเนี่ยแม่ง
เหมือนกันเลยว่ะ
ไก่กาที่หมายเลยกู
เฮ้ยแต่ที่แน่
ยังไม่ได้ซ้อมเลยเนี่ยมาถึงก็มาวอ
ตา ผมลืมยิงหัว
ไก่แบงค์ตาเดียว
บอท ลืมยิงหัวบอทว่ะ
กูลืมกดอีก
แต่ละคนลืมแต่ละอย่าง
เมื่อกี้เราชนะ 4-0 เลยว่ะ
อาจารย์ไก่
5-0
5-0
ไหน
ชนะยังไง
แน็ก
ชนะสี่
4-0 วะ
เอ้ยไม่ใช่แน็ก
ชนะ
เออ
มันจะชนะได้ไง
4-0เหรอ
ชนะยังไง
ฮะ
เออ
ไปบีไปบีไปบี
พี่พีท
หืม
ไอ้บี
ตอนนี้ขอที่โล
ตานี้ขอที่หนึ่ง
นั่น
นี่ไง
จริงด้วย
จะแล้วสมใจพี่
ใส่วิทยามีดมา
ดังใจนึกว่า
โดน น่าจะมีอยู่ตรงที่วางอ่ะ
รออะไรแบงค์ไปเลย
ไปซีซีซี
โอ้ยเหลือสองไปแล้วจ้า
ห้องไม้นะห้องไม้เอ้ย
หลุมหนึ่งตัว
เอ้า
เปิดเสียงกัน
สวย เข้าบีเข้าบีเข้าบี
ผมวางบีนะวางบีนะ
อย่าเพิ่งวาง
วางเลยมัน
อย่าเพิ่ง
บันไดบันได
วาง
134
ยัง สวย
อู้ดิดิไอ้หลังมาพี่พีทพี่พีทหลังพี่พีทนะไอ้เอามา
ดู รอเลย
เหลือสอง
เหลือสองเก็บได้ไงโหดปะล่ะ
มีสมาธิไว้
มันไม่มองไอ้หลังมาหลังมาพี่พีทหลังมาเอ้ยไม่ใช่
วางพี่แน่ พี่วางพี่วาง
อะอยู่วะ
ไอ้อยู่ที่วาง
ไม่วางไปเอก็ได้นะความจริง
พี่แน็กห่วงไว้นะพี่แน็ก
ส่งไว้
เอาทำไมโดนยิงไง
ไป4 คูณ 100
ยังอยู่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 ที่วางอยู่
ใส่มีดมา
ไปพี่พีท
ใส่มีดมา
เอาแบบดีๆเลยไปไปไป
ไป
ใส่มีดมาติดประตูนี่หานะเว้ย
4คูณ 100
คิดถึงพี่การเลย
ยังอยู่ยังอยู่ วางไปวางไปยังอยู่
ไปดิตาย
Bomb has been planted.
เนี่ยก็รอไปเลยระเบิดลงมา
เอ้าเอ้ย
อ่ะ
พี่แน็กดูกลางล่างให้ผม
มันโยกมาแล้วนะ
ดักกลางล่างก็ได้นะ
ไม่อะไปอยู่หลังเอ
แน็กมันไปหลังแล้ว
โอเคโอเค เดี๋ยวผมเหลือสองแล้วพี่แน็กใจเย็น
อยู่บนฟ้าพี่พีท
เดี๋ยว
ไม่ใช่ละ
ฟังเสียงกัน
หันหน่อยหัน
เสียงพี่แน็กเสียงพี่แน็ก
ไม่ใช่ ไหนแหละ
ปากแก๊สปากแก๊สเฮ้ยห้องไม้ห้องไม้ออกมาแล้ว
กูจะตายแก๊สตรงนี้แหละ
ออกมาแล้ว
เอ้ยอย่าตาย
เอาดิ
ไหนวะ
พี่เพื่อความฮาพี่เพื่อความ
ปาเลย
เหลือสองยิงได้นะเหลือสอง
ฮาพี่จัด อะไรวะไม่ตายวะ
1 เหลือ 2ยังรอ
แบบดักคนแบบดักมุมดีๆแล้วสองคนนี้ก็คีบ
ไปบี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 
ตายนะ
ระเบิดระเบิด
หน้าเอ
ไปบีพวกนี้นี่
มีซีนะวันหน้า
หลุมหนึ่งตัว
เราก็มีนาทีรอเขาก็ไปบีกัน
เฮ้ยติดไฟ
ลึกลึกลึก แล้วกลางเอ ที่วางก็ด้วย มีสามตัว
โดนแล้วโดน ระเบิดแล้วโดนระเบิด
Headshot.
ข้างในที่วางหน้าเอแล้ว
หลุมหลุมหลุมพี่เดช
เอา
ห้องไม้
เมื่อกี้มันสะดุดว่ะนั่น
พูดผิด
L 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 แนกวาง L แล้วก็ วาง A เลยก็ได้วาง A ไปวาง A ไปเลยมันอยู่ L ตัวนั้นน่ะแนกวาง
วางเลยวางเลยวางเลย
ทางเขียวทางเขียวทางเขียว
Headshot
แตกไป
<coughs> ว่าแล้วตานี้กูต้องเน่า
พี่ดูผมก่อนนี่
ดูพี่แน็กไป5 ตัว
นี่คือโหดที่สุด
ลั่นตาเดียว
มันยิง
บาเกือบตาย
ใครมันยิงไม่ตาย
ผมเป็นสายลับเลยว่ะ007 107ฆ่ากันหมดเลยฆ่าไป ไป อยู่ไหนกัน ตัวท้ายอยู่ไหนน่ะในเอป่ะ
อยู่กับพี่เดชนู่นน่ะถามพี่เดช
อยู่กับพี่เดช
ยิงแล้ว
ท่านเดชศรีปานวงศ์
โอ้ว่าแล้วทำไมมันสะดุดสะดุด
เอ้ยพี่เดชกันที่โหลเดิม
เอ้ย
ดูดิเน็ตต้มแป้นเลย
ขนมยังไม่หมดทิ้งขนม
โอ้ยเขาอ้าง เขียวอ่ะ
เดี๋ยวอะไรอ่ะอยู่
หรือว่าข้ามประตู
ห้องไม้
เนี่ยสะดุดที่ผายอะตึ๊ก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 เลยนะ
ตีแม่ง ตายค่ะไม่โดน ห้องไม้แล้วก็ที่วาง วิ่งหลังมาได้ไงวะเนี่ย
วัดกับอักไม่เคยวัดกับอักเลย
บี3ตัวเลย
วางพี่วาง
อ๋อ
วางเลยพี่เดี๋ยวฟองฮะ
มันปากฟันแล้วมัน
อ้วนอ้วน
วาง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 
อ้วน
ยังไงพี่
อ้วน
มีแก๊สอยู่พี่พี่วางไง
ก็ไม่ให้หนู
ไอ้ทางเขียวทางเขียวทางเขียว
L1 พี่ L1
Bomb has been planted.
ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว
อืม
เอาแน็กไม่โดนเว้ย
แน็ก แน็กอยู่ไหม
พี่แน็กยิงอยู่พี่แน็กยิงคน
ว่าไง
อ๋อ
ไม่อยู่ไง
เออลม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 ขึ้นลมขึ้น
เอ้าเรือ
ลมขึ้น
ใครมีอัพให้ยืมบ้างเนี่ย
ว่าไงเปิ้ล
จู่ๆก็วูบผมไง
มาเล่นหนึ่ง
ถามพี่วัดอ่ะปะล่ะ
เปิ้ล เอา
อ้าว
Bomb defused.
มันบั๊กมา เปิ้ลเรียกแล้วก็หาย
เปิ้ล เออ
Mission fail. All right, let's move out.
ไม่รู้ เอามายืมหน่อยดิ
พี่การ
ไอ้ตลาดเอ้
พี่การ
ยอักดีๆมีไม่ใช้
อ้วน
อักอย่างนี้ให้มาทำไม
ว่าไง
พี่การบอกเขาว่าถ้าคนเก่ามันไม่ดีอ่ะก็มาคบกับพี่
นั่น
เย
อ๋อ
ตามสเต็ป้
แล้วถามเขาดิเบอร์เปลี่ยนได้เป้า
เอ้า เอ้ยอยู่ห้องยาอยู่ตรงรถกล่องเยอะๆอะ
เบอร์เหรอ
ชื่ออะไรวะเออนั่นแหละ
เบอร์
พักนี้กูจะยิงใครได้
อยากเข้า
ข้างล่างหนึ่งตัว
บีลงบีลงลง
เสียงเหล็กอย่างนี้
วางเอเลยพี่
วางบีวางบีวางบี
Bomb has been planted. Headshot.
ลงบีแล้วบีลง
เอาวิ
เย้
<laughs> ขอบคุณครับ
เฮ้ยเย้
ผมนี่หนีแทบตาย
พี่การบอกว่าพี่ยังไม่ว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวอ่านใหม่อ่านใหม่
มีอาร์พีบีอะไร
พี่ยังไม่ได้ไปทำเลย
อืม
เดี๋ยวรอว่างๆ
อืมบอกเขาโอเค
เป็นอะไรของมันวะเนี่ย
บอกพี่การโดนเมียตบหรอก
แมสทีมไม่ลบครับ
บอกพี่การผมบอกพี่การผมมีเบอร์พี่ปอนะ
เย้
หลังมาหลังมาหลัง
อะไรนะ
บอกพี่การว่าบอกพี่การว่าผมมีเบอร์พี่ปอนะ
มา หลังมาหลังมาหลังมา
Headshot.
หลัง
หลังเคลียร์หลังเคลียร์
โดนมันจนได้
ขอหัวทุกคนเลยโอ้ยเป็นฝันตา
ไปเอาปืนในแบงก์กัน
ขอสักตัวหลุดอันดับที่โหลให้ได้ก็พอ
จับพักแล้วมา
โอ้โหอยู่หลุม
Chain headshot.
จับพักแล้ว
เอ้ยกล่องแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ไปบี
วางเลย
Triple kill. Red team win.
อยู่ดำโล <laughs> มาย้ายห้องให้เปิ้ลวอ
หามันดีมันอาจจะมีก็ได้ เอ้ยบอกมันอย่างมี7นะฮะ
ถามมันว่ามันเจ็บไหมแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยภาษาอังกฤษอีก นั่นต้องคอยเปลี่ยนอยู่เรื่อย